มีฟันเธอ เอาละ คือหนูไป ภาษาอีเกีย หำก็กินมาเนี่ย ปีก แบบนี้เลยจ้ะ <laughs> ถ้าว่าฉันน่ากลัววะ อะไรอยู่ ซดน้ำ อันนี้ก็คอมันหัวมัน มาอีกด้วยเนี่ย เฮ้ เปื่อยดีขนาด เปื่อยดีมากนะเจ๊ะ